สามตัวนี้
เล่นไปแล้วมุกนี้เล่นไปแล้ว
พี่ตุ่นว่าหนู
<laughs> คราวที่แล้วอะ
ก็หนูก็อยากเล่นไง
ทุกวันนี้เพื่อนๆเป็นเหมือนพี่ไข่ตุ๋นไหมครับเวลาเล่นเกมมือถือเนี่ยแบตหมดไวมากๆเลยไม่รู้เกิดจากอะไรทั้งๆที่เราก็เล่นแค่ Free Fire อย่างเดียวแล้วทำไมแบตหมดง่ายล่ะแต่พี่ไข่ตุ๋นไปเจอแอปนี้มาทุกคนคือมันใช้ดีแล้วมันก็ช่วยประหยัดแบตดีมากๆเลยนะครับนั่นก็คือแอปนี้เลย NoxBooster นั่นเองต้องบอกเลยนะครับว่าแอป NoxBooster เนี่ยมีฟังก์ชันประหยัดแบตเตอรี่ช่วยสแกนแล้วก็ค้นหาแอปที่เปิดอยู่เบื้องหลังนะทุกคนที่เราไม่ได้ใช้แล้วอะไรเงี้ยแล้วก็เปลืองแบตฟรีๆแอปนี้จะช่วยปิดให้เราคือดีมากๆเลยอีกฟังก์ชันหนึ่งที่พี่ไข่ตุ๋นชอบใช้มากๆก็คือฟังก์ชันชาร์จแบตเลยนะครับเพียงแค่เราเข้าหัวข้อตรงกลางแล้วเราก็เลือกคำว่าชาร์จเร็วนะครับหลังจากนั้นกดเพิ่มประสิทธิภาพการชาร์จนะทุกคนแล้วก็เสียบสายชาร์จได้เลยนะครับแค่นี้ก็ทำให้เครื่องของเราเนี่ยชาร์จแบตเร็วมากๆแป๊บเดียวนะครับแบตก็เต็มแล้วทุกคนคือประหยัดเวลาเราไปได้เยอะจริงๆแล้วนอกเหนือจากนั้นนะครับยังมีฟังก์ชัน Boost RAM ด้วยนะทุกคนช่วยเพิ่มประสิทธิภาพให้กับมือถือของเราเวลาเราเปิดแอปต่างๆหรือว่าเวลาเล่นเกมเนี่ยก็จะทำได้รวดเร็วขึ้นแล้วก็หมดปัญหาเรื่องมือถือหน่วงไปเลยนะครับผมอันนี้คือยอดเยี่ยมมากๆและถ้าเพื่อนๆคิดว่าแค่ Boost RAM ยังไม่พอนะครับเราก็สามารถมาเร่งความเร็วเกมได้ด้วยนะครับอันนี้เนี่ยจะช่วยปิดแอปที่กำลังทำงานอยู่เบื้องหลังเนาะแล้วก็รันเกมอย่างเต็มที่ทำให้เกมของเราเนี่ยลื่นไหลไม่มีกระตุกด้วยครับผม
Double kill.
ส่วนวิธีการดาวน์โหลดแอป NoxBooster นะครับเพียงแค่เราเข้าไปที่ Play Store นะครับหลังจากนั้นก็พิมพ์คำว่า NoxBooster NOXBOOSTER นะครับผมแล้วก็กดค้นหาและติดตั้งได้เลยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมให้ 5 ดาวแอปนี้ด้วยนะครับและสำหรับคนที่ขี้เกียจพิมพ์นะครับพี่ไข่ตุ๋นจะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดเอาไว้ด้านล่างอย่าลืมมาใช้กันเยอะๆนะครับพี่ไข่ตุ๋นก็ใช้เหมือนกันนะครับทุกคน และแล้วมันก็มาสักทีนะครับผมสำหรับกิจกรรมที่มีหมัดหัวกะโหลกอันใหม่อันนี้นะทุกคนแล้วก็นอกเหนือจากหมัดหัวกะโหลกก็ยังมีของรางวัลมากมายเลยนะครับผมอาทิเช่นนี่เลยนะไม้เบสบอลอันใหม่ที่เป็นลายมังกรสีเทาและเราก็ต้องสะสมลูกบอลสีทองให้ครบ3อันเอ้ยเดี๋ยวนะ3อันเองเหรอเมื่อก่อนพี่ไข่ตุ๋นต้องกดตั้ง5อันนะทุกคนกว่าจะได้หรือว่ากิจกรรมนี้จะไม่เกลือครับทุกคนเอ้ยแบบนี้เนี่ยก็น่าลองเหมือนกันนะครับเนี่ยไม่รู้ว่าจะรอช้าอยู่ทำไมเดี๋ยวเรามาลองเอ้ยเดี๋ยวนะน้องจอยเชิญมาทำไมครับเนี่ยโอ้โหพี่ไข่ตุ๋นกำลังรีวิวหมัดใหม่อยู่กำลังจะกดเลย เอายังจะเชิญมาอีกฮัลโหล มีธุระอะไรหรือเปล่าครับเนี่ย ว่าไงน้องจอย
คะ
ว่าไงฮะเชิญพี่มา
หนูชวนตั้งหลายครั้งลีลาพี่ตุ่นอะ
เอาก็พี่ไข่ตุ๋นกำลังรีวิวหมัดหัวกะโหลกใหม่ให้น้องๆดูอยู่นี่ไงอันเนี้ย
เอ้า
อย่างเท่
ก็หนูชวนพี่ตุ่นตั้งหลายรอบ
ว่าแต่คริสต์มาสนี่น้องจอยไปเที่ยวที่ไหนมา
ฮะ
คริสต์มาสอะไปเที่ยวไหนมา
ไปเที่ยวต้นคริสต์มาส
ไปเที่ยวต้นคริสต์มาส
ใช่
ก็ปีนไปบนต้นเนี่ยนะ
ใช่ค่ะ
โอ้โห Amazing มากๆเลยทุกคน <laughs> ทำได้ไงครับเนี่ย
อุ๊ย ปีนไปเขย่าเขย่าเผื่อของขวัญจะตกลงมาให้
โอ้ โอ้โหไปเขย่าต้นคริสต์มาสให้ของขวัญตกด้วยแล้วเชิญพี่มาทำไมครับเนี่ย
นะ
เอ๊ะ ว่าแต่จะเชิญพี่มาทำไมคือพี่ไข่ตุ๋นยังไม่เอ้า กดเลยเลยจะไปไหนยังไม่รู้เลยเนี่ย
อืมเอาหน้า
เออโอเคโอเค
ก็หนูก็เชิญมาเล่นด้วยกันไงพี่ตุ่น
คือพี่จะบอกว่านี่คือแฟนใหม่ของพี่นะคนเนี้ย
เพิ่งเจอเนี่ยนะ
ใช่นี่เห็นไหมเขาให้ดอกกุหลาบพี่ไข่ตุ๋นด้วยน่ารักมากๆเลยนะเนี่ย
อืม คนนี้น่ารักกว่าเนี่ย
ไหนเอาสองคนเลยก็ได้ถ้างั้นน่ะพี่ไข่ตุ๋นเอาสองคนนี้เป็นแฟนเลย <laughs> แจ๋ว
คนนี้ก็น่ารักเนี่ย
คนไหน
นี่คนนี้ก็น่ารัก
คนนี้แหละเอาคนนี้ด้วย
นี่แต่งตัวเหมือนหนูเมื่อก่อนเลยเมื่อก่อนหนูก็แต่งตัวแบบเนี้ย
นี่แล้วก็เอาคนนี้ด้วยคือบอกเลยว่าในห้องเนี้ย4คนเป็นแฟนพี่ไข่ตุ๋นหมดเลยโอ้โหหล่อเกิน
ค่ะ คนนี้ด้วยคนนี้ด้วยคนนี้ด้วย
<laughs> อันนั้นไม่ใช่แล้วอันนั้นผู้ชายเว้ยเออ น้องจอยครับ
ค่ะ
ว่าแต่ทำไมน้องจอยถึงไปแต่งงานกับคนอื่นนะครับผมทั้งๆที่เพิ่งเลิกกับพี่ไข่ตุ๋นไปรู้ไหมว่าน้องๆ FC ที่ติดตามเราเนี่ยเขาเสียใจอ่ะ
มีใครโสดบ้างคะเขาบอกเงี้ย
เอ้าดูดิแล้วเขาก็เบิร์นคำถามของเราเฉยเลยโอ้โหมันน่าเศร้าอะไรอย่างนี้เออไม่นะ
เอา
เออ
หนูแค่แต่งเอาของเฉยๆเป็นแค่เราในแคลนไม่ใช่แฟน
ไม่ใช่แฟนเดี๋ยวนะมานี่ดิ
คะ
คืออะไรนะเมื่อกี้น้องจอยพูดว่าอะไรนะฮะ
เขาน้องเขาเป็นแค่น้องในแคนหนูไปแต่งเอาของฟรีเฉยๆค่ะ
ฮะ คนที่แต่งด้วยนี่คือน้องในแคนแต่ว่าแต่งเอาของฟรีเนี่ยนะ
ใช่ค่ะหนูงกไหมล่ะ
เอ้าแล้วทำไมน้องจอยถึงไม่มาแต่งกับพี่ไข่ตุ๋นล่ะครับ
<laughs> พี่ตุ่นเอาให้ได้ไหมล่ะมันเป็นของฟรีอ่ะ
เอาให้ได้อยู่แล้ว
โด
ทำไมไม่แต่งกับพี่ไข่ตุ๋นตั้งแต่แรกครับ
โอ้ไม่ได้ของฟรีถ้าแต่งกับพี่ไข่ตุ๋นไม่มีของฟรีมีแต่ของเกลือ
อ้าว
เสียเพชรเยอะด้วย
อะไรครับเนี่ย
นะ
<laughs> คือนึกว่าไปมีแฟนใหม่ซะแล้วหลังจากที่เลิกกับพี่ไข่ตุ๋นไปอะไรเงี้ย
ไม่มี
เอ้า สรุปคือไม่ได้มีแฟนใหม่
ใช่ค่ะ
เอ้าแล้วพี่จะบอกน้องๆ FC ยังไงครับเนี่ย
ก็ไม่รู้อ่ะพี่ตุ่นเข้าใจผิดเอง
เอ้าเวรกรรม
พี่ตุ่นไม่ถามหนูเอง
เอ้า จบแล้วทุกคน
อะหนูมีอะไรให้เล่นพี่ตุ่นมานี่
<laughs> เล่นอะไรเอ่ย
หนูมีอะไรให้เล่นมานี่ตามหนูมาตรงไหนหน้าเอาตรงนี้ก็ได้
ได้
ตรงนี้ก็ได้ สามตัวนี้
เล่นไปแล้วมุกนี้เล่นไปแล้ว
พี่ตุ่นว่าหนู
<laughs> คราวที่แล้วอ่ะ
ก็หนูก็อยากเล่นไงสามตัวนี้ <laughs> พี่ตุ่นคิดว่าหนูจะนั่งตัวไหน
จะให้พี่เลือกว่าน้องจอยนั่งโต๊ะไหน
ถ้าพี่ตุ่นทายถูก ถ้าพี่ตุ่นทายถูกอ่ะหนูจะเป็นแฟนพี่ตุ่นหนึ่งวันแต่ถ้าพี่ตุ่นทายผิดพี่ตุ่นต้องเสียเพชรมา10,000เพชร
อ่ะ เออ หมื่นเพชรถ้างั้นพี่ไข่ตุ๋นกลับบ้านดีกว่า
นะนะมาทายหนูก่อน
โอเคโอเค
มาเล่นก่อน นี่สามตัวนี้นะ
ได้เลยได้เลย อ่ะพี่ขอเลือกว่าโต๊ะนี้แน่นอนโต๊ะกลางกลางกลาง
แล้วนอนตัวไหน เอานะ หนูจะทายแล้วนะ
โอเคโอเค
ตัวกลางนะ
ใช่แน่นอน 100%
A E I O U
A I O U นั่นไง เห็นไหม สุดท้ายเนี่ยแล้วใครจะทายถูกครับเนี่ย
เอามา10,000เพชร
ทุกคนดูดิครับน้องจอยโกงพี่ไข่ตุ๋นนะครับโอ้โหพี่ไข่ตุ๋นยังไม่เคยจะโกงใครเลยนะเว้ย
โอ้โหเห็นอยู่ทนโถ
<laughs>
ไม่เคยโกงใครได้มากี่พันเพชรล่ะคะ
ไม่ได้สักบาทเลยเนี่ยน้องมันหนีหมดเลยเนี่ย
<laughs>
คาบุยหายไปทุกคนเลย
ไปโกงเขาก็แบบนั้นแหละ
โอ้โหเราแค่จะหยอกน้องเล่นๆเฉยๆเอง
<laughs>
โอเคสรุปคือคนที่แต่งงานไปนี่คือน้องในแคนใช่ไหม
ใช่ค่ะน้องในแคน
โอ้โล่งไปทีเหมือนยกภูเขาออกจากอกเลยอ่ะทุกคนเอ้ยเดี๋ยว
ฮะฮะฮะ
พี่ไข่ตุ๋นมีของมาขิงด้วยเห็นไหมหมัดใหม่หมัดกะโหลก
ไหนหนูขอดูหน่อย
นี่หมัดกะโหลก
ไหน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 
นี่ใกล้อีกใกล้อีกใกล้อีกนิดนึงนิดนึง หันหน้ามานิดนึงตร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 ง
พี่ตุน
<laughs> ไม่จะให้เห็นหัวกะโหลกไง
เนี่ยมันต้องตรงอย่างนี้ดิเนี่ยมันต้องตรงอย่างนี้มันไม่ใช่ตรงอย่างนี้
อ๋อ อ้าวรอ
แล้วมันจะไม่ใช่หมัด
<laughs> เป็นไงเท่ปะบอกเลยว่ากิจกรรมนี้มาถึงแค่วันที่1นี้เท่านั้นรีบๆ
นะคะถ้าพี่ตุ่นเติมให้หนูก็ว่ามันเท่มากเลย
โอเคถ้างั้นพี่ไข่ตุ๋นไปแล้วทุกคน
<laughs>
<laughs> อะไรครับเนี่ย
เราเติมให้หนูเลยมันจะเท่มากมากเลยนะ
ไม่ no no no
เติมให้หนูก่อนเลย
ไว้เจอกันใหม่นะจอยเดี๋ยวพี่ไข่ตุ๋นต้องไปสุ่มให้น้องๆดูก่อนอะ
นะ โอ้ยพี่ตุ่นเดี๋ยวก่อนดิหนูกำลังอยากได้หมัดเลย
มาทุกคนเดี๋ยวเรามาสุ่มกันต่อเลยดีกว่าพี่ไข่ตุ๋นอยากรู้มากๆเลยว่าเจ้าหมัดอันนี้เนี่ยเวลาเราสุ่มไปแล้วเราจะเสียกี่เพชรนะครับผมทุกคนมาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยเสียครั้งละ100เพชรเท่านั้นเองนะครับผมทุกคนเดี๋ยวเรามาลองกดกันดูเลยดีกว่าว่าพี่ไข่ตุ๋นจะเสียกี่เพชรถึงจะได้เจ้าหมัดหัวกะโหลกอันนี้ไปกันเลย เอาเลยครับแล้วตอนนี้เราก็ได้ลูกแก้วมาครบแล้วนะครับจำนวน3ลูกด้วยกันและเพชรที่พี่ไข่ตุ๋นเสียไปก็คือ 2,200 เพชรนะครับผมทุกคนมันก็หมดเท่ากับลูกแก้ว5ลูกนี่นะหรือว่า GM จะแค่ให้ความหวังเราหรือเปล่านี่นะรับมาแล้วต้องบอกว่าพี่ไข่ตุ๋นเคยได้มาแล้วนะครับผมสำหรับหมัดนี้พี่มาพลีชีพให้น้องๆดูเลยนะทุกคนโอ้โหเป็นไงพี่ไข่ตุ๋นสุดยอดปะล่ะโอ้โหใจป่าด้วยแล้วก็อย่าลืมรับของรางวัลในกระเป๋าด้วยนะครับผมนะทั้งหมดนี้กดรับไปเลยนี่ โอ้โหได้ของเกลือๆทั้งนั้น <laughs> เอาล่ะทุกคนถ้าใครอยากได้หมัดแบบพี่ไข่ตุ๋นนะครับก็อย่าลืมมากดสุ่มกันนะครับผมสำหรับวันนี้พี่ไข่ตุ๋นก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผมบ๊ายบายจ้า
Baby shorty where are you want to go? You in my mind, yes sir, you need to know. I'm so lonely เวลาที่ไม่ได้เจอ เธอเคยอยู่ข้างฉันเธอฝันของฉันไหม girl มันโคตรจะดีเธอมาอยู่ตรงนี้ ต่อจากนี้มัน